สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับครูง้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะครูปายค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในวันที่ 4 นะคะ
ใช่แล้วครับ
ในวันที่ 4 วันนี้นะคะก็คือเรื่องต้นไม้ของครอบครัวนั่นเองค่ะเอ๊ะครูปายคะในหน่วยวันที่
อ่า
4 เนี้ย ตรงกับวันที่ 12 สิงหาพอดีเลยครูปายรู้ไหมคะที่เราเคยเกริ่นเอาไว้ว่าวันที่
ใช่แล้วครับ
12 สิงหาในเดือนสิงหาเนี้ยมีวันสำคัญอะไรคะ
วัน ในเดือนสิงหาคมนะครับจะมีวันสำคัญอยู่1วันนะครับที่เป็นวันสำคัญนะครับของครอบครัวนะครับ
ของ
นั่นก็คือนะครับวันแม่แห่งชาตินะครับ
แม่แห่งชาตินะคะ
ซึ่งวันแม่แห่งชาติของเรานะครับจะตรงกับวันที่
ตรงกับวันที่
12 สิงหาคมของทุกป
12 สิงหาคมของทุกปีนะคะ
ี นะครับ
วันแม่แห่งชาติวันที่ 12 สิงหาคมนะคะครูปายมีความสำคัญยังไงคะทำไมถึงมีวันแม่คะครูปายคะ
วันแม่นะครับที่ มีเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากนะครับคุณแม่เนี่ยเป็นผู้มีพระคุณนะครับกับเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับ วันแม่นะครับจึงเป็นวันสำคัญที่ให้ลูกๆนะครับได้รำลึกนึกถึงพระคุณของคุณแม่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เด็กๆจำได้ไหมครับเราเรียนรู้เกี่ยวกับวันเกี่ยวกับคุณแม่ไปแล้วนะครับคุณแม่มีความสำคัญนะครับต่อครอบครัวนะครับในเรื่องของ การ
ดูแล
ทำงานการดูแลนะครับการทำความสะอาดบ้านนะครับหรือการทำกับข้าวให้กับลูกๆและคนในครอบครัวได้รับประทาน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วนะครับ คุณแม่เนี่ยก็มีความสำคัญกับ
ลูกๆด้วยนะคะมีคุณแม่ก็ต้องมีลูกๆมีลูกๆก็ต้องมีคุณแม่เหมือนกันค่ะ
ลูกๆนะครับแล้วก็ ใช่ครับ เหตุผลนะครับที่ วันที่ 12 สิงหาเนี่ยที่เป็นวันแม่นะครับเนื่องจากนะครับวันที่ 12 สิงหาของเราเนี่ย เป็นวันพระราชสมภพ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับหรือเป็นวันเกิดนะครับของ
ของ สมเด็จพระ
สมเด็จพระราชินีนาถนะครับ
เป็นราชินีนาถของเรา
ของในหลวงรัชกาลที่
เก้าค่ะ
9 นะครับ แล้วก็เปรียบเสมือนนะครับเป็นคุณแม่ของคนไทยทางประเทศ
คนทั้งประเทศใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานส่วนราชการจะใส่เสื้อสีฟ้าใช่ไหมคะครูปาย
ใช่แล้วครับ
แล้วก็จะมีธงปักที่ส่วนราชการก็คือตามที่ทำงานของคุณพ่อคุณแม่นะคะจะมีธงสีฟ้าปักเพราะท่านเกิดในวันศุกร์ก็เลยใช้สีฟ้าเป็นสัญลักษณ์แทน
ใช่แล้วครับ
นะคะครูปายคะเอ๊ะแล้วดอกไม้ล่ะคะครูปายทราบไหมคะว่าดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นะเราเรียกว่าดอกอะไรคะ
ดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์นะครับในวันแม่นะครับเราจะเรียกว่าดอกมะลิ
นี่เลยดอกมะลิจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ
ดอกนี้นะครับ ดอกมะลินะครับจะมีกลิ่นหอม
หอม
นะครับมีสีขาวนะครับ
ขาวบริสุทธิ์นะคะ
สีขาวบริสุทธิ์เปรียบความรัก
รักของคุณแม่ที่มีต่อลูกๆนั่นเองค่ะ
ของคุณแม่ ใช่แล้วครับ
นอกจากจะเป็นดอกมะลิหนึ่งดอกแล้ว เด็กๆก็จะเห็นเป็นพวงมาลัยกรแบบนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนำไปไหว้คุณแม่ในวัน
แม่แห่งชาตินะครับ
แม่นั่นเองซึ่งดอกมะลิก็มีกลิ่นหอมนะคะ นอกจากที่เด็กๆจะนำพวงมาลัยไปไหว้คุณแม่แล้ว เด็กๆยังต้องเป็นเด็กดีด้วยใช่ไหมคะครูปาย
ใช่แล้วครับ
เด็กดี
นะครับแล้วเด็กๆรู้ไหมครับวันแม่เนี่ยเราควรที่จะนะครับนำพวงมาลัยนะครับให้เด็กมีเวลานะครับออกไปหาซื้อบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับพาไปหาซื้อแล้วเราก็นำมากราบมาไหว้คุณแม่นะครับเพื่อที่จะรำลึกถึงบุญคุณของคุณแม่ที่เลี้ยงดูเรามา
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าเราไม่มีดอกมะลิ เราก็ก้มลงกราบ
ใช
ไหว้ส่วยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกว่า หนูรักคุณพ่อคุณแม่ครับ ได้เลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องมีดอกไม้ก็ได้ เพียงแค่เด็กๆเป็นเด็กดี และบอกรักคุณพ่อทุกแม่ทุกวันหอมแก้มให้ชื่นใจสักครั้งสองครั้งใช่ไหมคะครูปาย
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
นะครับ
วันนี้เรามีอะไรมาฝากเพิ่มเติมอีกคะครูปายคะ
ก็ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับเรามาดูนะครับในส่วนของใบงานนะครับใบนี้เลยข้างบนเลยครับ
นี่ ข้างบนเลยนะคะ
นะครับใบงานใบนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับครอบครัวของฉันนะครับในหน่วยต้นไม้ของครอบครัวนะครับ
ได้แล้ว
เด็กจำได้ไหมครับครอบครัวของเราเนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้าง นะครับก็จะมีคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู
และลูกๆด้วย
่ คุณตาคุณยายคุณย่านะครับและก็มีลูกๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใบงานใบนี้นะครับเขาบอกว่าให้เด็กๆนะครับนำภาพของบุคคลในครอบครัวนะครับมาติดลงในช่อง
สี่
ว่างตามชื่อที่กำหนดให้
ใช่แล้วค่ะ
ในแผนผังต้นไม้นะครับ
ใช่แล้วนะคะ
นะครับกรอบแรกนะครับ ข้างล่างสุดครับสีแดงกรอบใหญ่สุดเลย เป็นภาพของลูกๆนะครับ
ลูกๆนั่นเองค่ะ
ต่อไปข้างบนนะครับสีฟ้า
ต่อไป สีฟ้าด้านซ้ายมือ สีฟ้าด้านซ้ายมือนะคะ
กรอบสีฟ้าข้างด้านซ้ายมือนะครับเป็นกรอบของ
เป็นรูปของคุณ
คุณพ่อนะครับ
พ่อ สีเหลืองด้านขวามือ
จะเป็นรูปของคุณแม่
คุณแม่
นะครับ
แล้วใครล่ะคะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่
ของคุณพ่อนะครับ
ของคุณพ่อ เราเรียกว่า
คุณพ่อของ พ่อของเรานะครับเราจะเรียกว่าคุณปู่นะครับคุณแม่ของพ่อเราเราจะเรียกว่าคุณย่า
คุณปู่ คุณย่ นะคะ
นะครับต่อไปนะครับ
ต่อไป แล้วคุณแม่ของคุณแม่นะคะเป็นใครคะ
คุณแม่ของคุณแม่นะครับเราจะเรียกว่าคุณยาย นะครับ
แล้วคุณพ่อของคุณแม่
แล้ว คุณพ่อของคุณแม่นะครับเราจะเรียกว่าคุณตานะครับ
คุณตานะคะ ให้เด็กๆหารูปภาพนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์จะได้ลูกถ่ายแล้วก็นำมา
ติด
ติดนะคะปริ้นออกมาแล้วตามมาติดให้ถูกช่องเลยนะคะ
นะครับใน นะครับ
ค่ะ
เมื่อเสร็จแล้วนะครับใบงานใบที่2นะครับ
ต่อไป นะคะ นี่เลยค่ะ
ใบนี้
นี่ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าให้เด็กๆนะครับระบายสี รูปภาพให้สวยงามนะครับเป็นภาพนะครับ วันแม่นะครับมีคุณแม่ที่กำลังกอด
กอดลูกนะคะ
นะครับกอดลูกชายนะครับที่กำลังหลับ
ลูก หลับ
ด้วยความอบอุ่นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เขาบอกว่าเพราะลูกนะครับคือดวงใจของ แม
แม่
่
นะคะ
นะครับเห็นไหมครับคุณแม่เนี่ยเขาเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
คอยดูแลคอยให้นมนะครับให้อาหารนะครับนำเด็กๆไปอาบน้ำนะครับอันนี้ก็คือบทบาทของคุณแม่นะครับ เมื่อเด็กๆดูรูปภาพนะครับแล้วก็ระบายสี นะครับข้างล่างนะครับที่เป็นดอกไม้นะครับเป็นดอกมะลินะครับสีขาวระบายสีให้สวยงามนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับข้างล่างนะครับจะมี คำนะครับประโยคที่ ให้เด็กๆนะครับได้เขียนตามรอยจุดปะ นะครับ ประโยคนี้มีชื่อว่านะครับหนูรักแม่ที่สุดในโลก
นะคะ
นะครับ นะครับให้เด็กๆเขียนตามรอยจุดปะ นะครับประโยคหนูรักแม่ที่สุดในโลกให้เสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม
ใช่แล้วค่ะครูปายคะ วันนี้ครูง้อก็มีเพลงหนึ่งเพลงนะคะที่จะมาฝากเด็กๆนะคะ
ใช่นะครับ
ถ้างั้นเราก็เดี๋ยวลาไปพร้อมกันเลยนะคะให้หลังจากที่เด็กๆฟังเพลงจบแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาพบกันใหม่ในวันต่อไปเนาะ
ใช่ครับ
เพลงที่ครูง้อจะนำมาฝากเด็กๆก็คือเพลงค่าน้ำนม
ใช่ครับ
เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่มีความหมายและมีความสำคัญต่อเด็กๆทุกคนและบุคคลทุกคนเลยนะคะครูง้อมีเพลงที่มีชื่อว่าค่าน้ำนมนะคะให้เด็กๆไปฟังเพลงค่าน้ำนมนะคะแล้วเราก็ลาเด็กๆไปเลยนะคะครูปาย
ค่าน้ำนม แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในวัน
เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้นะครับ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่ภัยพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ปวดเรียนภาคเพียงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย